พร้อมมากกับการส่ง
ต้องเอาอันล่อยูไปรับแต่สิขึ้นกัน
พร้อมมากกับการส่ง
ถ้าอยู่อันบ่เป็นรถสุกา
ส่งก็ดิน
ส่งบักทั่วดินพร้อม
ส่งออเดอร์ก็ออเดอร์หลาย
ออเดอร์หลายเต็มรถนึงอันนี้ส่งแล้วบางส่วน
เขาก็บ่มีหมองอยู่เขาก็บ่ทอดไปทางหน้า
ทอดมานี่เฮ้ย
อะไรคะ โอ้
เดี๋ยวกันปีหน้าแม่ ปีหน้าหนูที่โทรมาแตะเนิ่นๆดอกกันย้ายปลูกหลาย หนูมาสุปีละกัน IVY มาหนูก็มา
ไปได้บ่ล่ะนี่เฮ้ย
สิอันนั้นทางไกลไปหาหลานสาวพาเราไปเล่นน้ำหลานสาวสิพาเราแวะ
ลงไปทางใต้พุ่นเด้อ
พาเราแวะหลานสาว
บ่ก่ายดิ
ฮะ
บ่ก่ายดิเขาเลยไปขอนแก่นพุ่นดิ
บ่บ้านเพิ่นออก
โอ้
แม่นเหรอ
ขอนแก่นบ่
แมนบ้านเขาไปทาง
แม่นเป็น
โอ้
อำเภอสุดท้ายติด
ขอนแก่นพุ่นดิ
นะคะ
ขอนแก่น
บ่โอ้ติดกัน
เขาไป
ลงเส้นนี้
ชายแดน
เส้นไหนนี่
ลงเส้นนี่ล่ะไปใต้เลย
ขอนแก่น ไปทางใต้
ไปเลยค่ะพร้อมมากกับสาวทรง
นึกว่ามัน มาค่ะมาค่ะทั่วดินมันพร้อมส่งแล้วเราหน่วยบริการส่งความมันไปแล้วค่ะ
เขาคือผู้ที่ส่งเพ พนักงานส่ง
ผู้พนักงานส่ง
เต็มคันรถ
เต็มอาญะ
ว่าเป็นหน่อยที่ดิ
บ่แม่นหน่อยดินี่คนหั่นน่ะเต็มรถ
พูดนั่น
บ่ได้คือตัวดี
200 โลมาสั่นมาเป็นทั่วดินเด้
ทั้งหมดเนี่ย 200 กว่าโล200
น้ำหนักคน
กว่าโลนี่หั่นเป็นบอก
มักก็ดีนะว่าตัวใดดอกรถส่งนี่หลาย
บ่แม่นมาทั่วดินเด้คน
มันคือคน
คือเป็นดากเงิน
คือ นั่งดีๆเด้อดากไปดากมันไปค่ะไปค่ะ
200 โลค่ะ200 กว่าโลบ่แม่นบักทั่วดินเด้น้ำหนักคน
น้ำหนักคนคนละขาคนละขา อันนี้ค่ะคือการส่ง นี่
งามแขกเนาะ นี่เพิ่นสิอดใจบ่ได้เพิ่นเห็นใน
อุ้ยบักโม่มันหลาจะซื้อไปดิบักโม่เป็นไม้มันหุ้มมันบ่ดกเพราะกันได้หอดบักโม่มานำ
มัน
โอ
เจ้าบ่ได้มาขายดอกเดี๋ยวมา
้
อันนี้ทางไปส่งทั่วดินทางไปส่งทั่วดินสุภาพมันอยู่ในรถ
ตอนนี่ล่ะ จ้าบักโม่ดินบักโม่ดินนี่หลาย
สุภาพมันอยู่ในรถเพราะว่า
งามงามงามค่ะค่ะมันแม่
ขอบคุณค่ะอุ้ยคนละชมเฮาตลอด
อันปลาเล็ก ปลาเล็ก อันบักทั่วดินหันมาแล้วเด้อจ้าอยู่น้ำยายเด้อออกมาเอาเลยเด้อ ค่ะอยู่เฮือนนั่นล่ะอยู่ปั๊มน้ำมันล่ะออกมาเอาเลยค่ะ
ออเดอร์ออนไลน์
จ้า
ออเดอร์ออนไลน์ออเดอร์ออนไลน์เฮานี่แบบ เฮานี่ทุกอย่างเป็นออนไลน์เบิดแต่ว่าเขียนใส่กระดาษ
เอ้า ลืมบอกกัน
ใครล่ะ จอด
เยมัดมันลืมเอาลงให้เยมัดให้เยมัดลงออกมาเอาเนาะ
โอ้
เธอกระยาดอกคอย
กระสร้างเถอะจังบอกแล้วมาเอาคำในจักหน่อย บ้านหลังใดบอกเด้อเมยจอดหลังใดก่อนบอกเด้อ
อันนี้ อันสี่แยกสี่แยกของอันว่าของทางขวามือเขาเนี่ย
สี่แยกแรกนี่บอก
แดงนี่ฟังนี่ร้านนี่ร้าน
ฝั่งขวามือนี่
นี่นี่ร้านนี่ราคานี่
หลังขวามือ
แล้วต้องส่งเนี่ย
นี่ล่ะ
เขาไปจอดพุ่นบ่เขาไปจอดทางหน้า
ร้านนี่นี่ที่
โอ้ ขี่ไปเลย
เราอยู่
เราเปิดประตูอาซาอยู่นะ นี่ไงเปิดประตูอาซาอยู่
เราเป็นสวนยางเหรอ ลืมโทรบอกเราไปน้าสม น้าสม
อันเด
มาส่งความมันค่ะ อันนี้ถุงใหญ่
ใช่ถุง3 โล
3 โล
3
บริการหน่วยบริการส่งความมัน
บริการถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าบ้าน พูด
ถ้าอยากกิน
โอ้แต่พูดฝ่าแบบ
เปล่า
ป่าอัน
ว่า อันเป็นไม้
ขอบคุณค่ะ
เป็นไม้
สาร
งามนะ
จังอัน
โตเอาทางการมันตรง
รีสอร์ท
เออ
เออ
เบิดละ
คือจังแบบเฮ็ดเป็นผนังแอบเฮียนสมัยตะกี้ไหม
ถือไว้ก่อน อ่ะ เก็บ
มันมีถุงกระเป๋าเออ
ไปเก็บ
แล้วเราก็
ได้แล้วเก็บเลย
งูเลี้ยวไปดิ
โงกลับ
เดี๋ยวกลับ
ใช่ไหมงู
โงกลับ
จะสิงูจะสิเลี้ยว
โงดีๆนะเพราะว่า
ไปแล้ว
อ้าย
โอ้ย หมากกัน
เกือบมือมาดิ
ย่านมือหนีบ
เกือบมือมาดิมือ
มือสีเฮีย
ไปนี่เลยค่ะ
ออกไปดีด้อระวังหมา เฮาคือ ไปค่ะโอ้ยฝนกับสิตกอ่ะผู้ใดสิเก่งก็กัน
แก้ฝนมากค่ะเนาะ
แก้ฝน
แก้ฝนมากค่ะเนาะ
คัก แก้ฝนมา
เม็ดปักใหญ่เลย
เออเม็ดบักใหญ่ผู้ใดสิตกก็กัน
ถั่วดินจ้าถั่วดิน ถั่วดินจ้า
อ๋อ ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นแซว ซุ่มผู้เฒ่าเพิ่นห้องโซ่ห้องแซว เขากับแซวคือกันเพราะว่าเขากับมวล
มันเป็นผักใหญ่เด้อบอกดำๆเขาต้อง
บอกดับๆค่อยๆเบรกเบรกเด้อเฮาสิฟุ้ง
ค่อยๆไป มันผักอยู่
เขา
มีแต่หมากเนาะไป
เอาดีๆเด้อโนนดีๆดีๆตุ่มตุ่มกึบกึบ
ไปก่อน แล้วเขาก็เลี้ยวเขานี่เลยนี่ค่ะ
มองเด็กหน่อยออกมาเนี่ย
นี่มองจักรยานออกมานี่มองบักลาน้อยออกมานี่
เอา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยแล้วปักหลาคือเบิ่งแม่ค่ะเถอะลูก
ค่ะนี่เลยค่ะ
อึบอึบ
ไหน
นี่ค่ะบ้านแท็กซี่
บ้านแท็กซี่นี่ เพิ่นอยู่บ่ล่ะเนี่ย
ของแท็กซี่เลย
มาแท็กซี่มาแท็กซี่ก่อนเลย สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
จักโลของเพื่อน
ลูกสาวสั่ง
ลูกสาวสั่งให้
ชาล็อกโซลอนมาให้
โอ้
ลูกสาวสั่งออนไลน์มาให้เด้พ่อ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผมโอ
ค่ะ
้ โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
ลูกสาวจ่ายตังค์เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยว
จ่ายแล้วใช่ไหม
ใจแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ไปว่าไปให้ตากับยายกินเล่นๆนะว่าสั่น
กลับคืนเหมือนกันที่ไหน
ครับ
กลับคืนค่ะ
อย่าไปซนยายเด้อ
โอ้ล่าไปเบิ่งสวนบ่
ว่า
แต่ว่าพ่อแหงเด้เพิ่นไปออกมาล่ะ ที่รถพ่อดินหันเขากันลงไปไต่เลยค่ะ
ซอยเก่า ไปซอยเดิม
โอ้แสดงว่าถ้ามันเหี่ยวเท่าไหร่กับสอด
แมนสอดเบิร์ด
เออเพราะว่ามันไป
มันเป็นมันเดี๋ยวว้าย
โอ้ ตัวเขาเริ่มกำ
มันขาจ้างดอก
เฮ้ยมันขึ้นหนักเนี่ยเอา
หนัก แบบว่า มันเงื้องด้านหนารถเงื้องก็สิบอกให้
หมา มันยากจน
อย่าไปก่อน
ต้องหมากระยานเอาดิ
หมากับย่านเฮา เอาเฮากับคือจังหยาบมาอยู่มันคือสิ่งเงื้อคักแต่
มึงเจ๊ พอแล้วเข้านี่แล้วดังถ่ายมันก็เงื้องเนาะ
อ๋อ มันคือความสุขของพวกเราจักทรงไผแน่เลยเด้นี่แต่บ่ได้ขีดออก
เออจื้อยกมาไปกับไปหาอาปุ๋ย
อาปุยในบ้านใดไปอีก
อาปุ๋ยปากคลอง
อ่ะ
เออ
เอออันนี้ยังทาสีอยู่
นี่ท่าสีเราจะข้ามชายแดน
เขาสิไป
คนละบ้านมันว่านี่
คนละบาทเอาผมเข่าห้าผมเข่าตู่บ่เฮ้ย
แมน ผมเขา ห่าง
ผมเข่าตู่บ่เฮ้ย
แรงเลยตามก็ตั้งกินหวานได้
เออติดรั่ว
นี่ได้ดิเกียรติใส่เด็ก
นี่เด็กเขียนไส้แดน นี่เด็กต่อช่อดอ
มาดินไปดีกัน
อันนี้
มองได้ปะดิ
ต้นผักเด้อเฮ้ย เอาดีๆเด้อตุ่มตุ่ม
เบิบ
เพิ่ม เพิ่นมีโชคอยู่ดอก
เพิ่นมีโชว์
ทางพูนมีร้านขายของหน้าบ้าน หลังที่เท่าใดเนาะหนึ่งสองประมาณหลังที่สอง
หลังที่สองโอ้ซุปผู้เฒ่า
หลังที่สองฝั่งขวามือ
ซุปผู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้าน
สองสาม
วันนี้เขาก็จะไปบ้านต่อไปนะคะเบาๆแต่ละ
นี่ละค่ะมันนี่ละค่ะนี่ต้นไหนนี่ละนี่ละ นี่ละนี่นี่
นี่บะ
แม่
โอ้ ของเพิ่นจักโลนี่ของเพิ่น
ของเพิ่น สองบอกเฮ้ยตัวเบิ้งเละอะไรด้วย
เพิ่นซื้อหยังล่ะเฮ้ย
อาปุ๋ย
อาปุ๋ย
อาปุ๋ย2 โล
อาปุ๋ย 2 โล2 โลเอาถุงละโลนี่เฮ้ยสองถุง
แม่มาทุตัวว่าทุตัวเฮ็ด
แมนสมมติเขาบ่ได้เฮ็ดถุง2 โลอะนะ
โอ้ อ่ะ
เออ แต่ละ
อาปุ๋ย
อันนี้ที่มันบ่เต็มบ่ยาย
ถุงใดพุ่นล่ะนี่นี่นี่
โอ้ถุงนี่บ่เต็ม
เออถุงนี้บ่เต็ม ถ้าแถมแม่ค่ะแต่ว่าก็ไว้ทานเอาไปให้แม่พ่อใหญ่ตรงพ่อ
ถ้าปิดตัว เออเอาไป มันคือคุ้มเลื่อนเลยนะเขาเจ้าคือเบิ่งเขาขักแท้
โอ้โหของเฮาเจ้าบ้านใดวะ
หาซื้อบอกลำไยเนื้อกิน
ไม่สิบ่ได้บักลำไยมากินน้ำบ่ ต้นบักมี่ บ้านปากคลองเด้นี่บ้านปากคลองสิเป็นบ้านน้อย
ฟ้ามันยาวอ่ะพุ่นน่ะบ่พี่
ๆยาวแบบลงไปพุ่นกะคลอง หม่องเป็นเขื่อนหม่องสันเขื่อน
สะพานข้ามมานี่บ่
สะพานอยู่เทิงนี่
เออสะพานอยู่ทางนี้บ่
แต่ว่าหม่องทางใต้เพิ่นตันเขื่อน
อ๋อ
เพิ่นจะตันเขื่อน เพิ่นเก็กกักน้ำไว้เฮ็ดน้ำประปา มันเป็นเขื่อนแต่กินบ่มีคันแต่กินบ่มียามแล้งมันสิย่างข้ามได้เลย น้ำมันแห้ง บัดนี้เขาก็เลยตันเขื่อนมันก็เลยน้ำก็เลยหลาย ไปค่ะมาแล้วบ้านต่อไปบ้านใดเฮ้ยบัดนี้
อัน นาวายายนาวา
นาวาไปทางไหนนอนนาวา
ยายนาวาค่ะ
ยายน้องนาวา
ไปทางไหนแม่
อัน เลี้ยวขึ้น
เลี้ยวขึ้นซอยนี่ เลี้ยวขึ้นซอยนี่เลี้ยวขึ้นซอยนี่ไปค่ะ
ซุ่มนี่ว่ากินทั่วดินบ้าซุ่มนี่ ถั่วดินค่ะ ขายแบบเรียวนี่แม่ค้ามาจอดเลยเนี่ย
แม่ค้าขาย แม่ค้าแบบบ่จอดเลย
ไปยัง
เขาขึ้นนี่แหละอ้าวซอยเพื่อนเพื่อนหญิงตัวนี้
เออ
ขายให้พ่อเพื่อนหญิงเป็นยัง
เราว่าเมื่อไว้กูกินฟรีเลยคนเรา
เออ นี่โอ้ยบ้านขายของหลายอยู่เด้นี่เนาะ
แล้วการขึ้นซอยนี่ค่ะทางขวามือเลี้ยวขึ้นซอย
เพิ่นบ่ซื้อ แล้วอยู่เด้ล่ะเฮ้ย แต่ละบ่แม่นแล้วบ่อยู่
เมเตอร์บักถั่วดินไหมคะ
บ่ฮะ
โอ้ ไม่อยากกินเพียง
<laughs>
หลังแรกเนี่ยประตูรั้วนี่แหละค่ะ
ล้วนนี่บ่ซ้ายมือนี่บ่เฮ้ย
แม่ แม่อันค่ะ
โอเค น้องนาวา3
ค่ะ
นี่ติ จักเงินผู้ใดแน่เด้นี่ ฟึบ
คัน
รถเพิ่นอยู่สุขันอยู่เด้ล่ะประตูหลังบ้านเพิ่นเปิด
แม่เพิ่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ มาส่งถั่วดินเพิ่น จ้าได้ยังกินเที่ยงเอามาเห็นกันอันนี้ถุงใหญ่
ใช่ถุง3 โล
3 โล
3 โล
บริการหน่วยบริการส่งความมัน
บริการถึงหน้าบ้าน บริการถึงหน้าบ้าน พูด
ได้อยากกิน
ก็จะพูดฟาด
กิโล โอ้ประกัด ร้านไส้ของประกัดร้านไส้โอ้ เลี้ยงปลากัดไป ปลากัดไข่ของนาวินหรือนาวา
แต่รุ่นฮอนด้านี่บ่
เออเก่า
พี่นาวินกับพี่นาวา
ตะกี้ฮิตเด้
แต่ยังดีๆอยู่ในของเพิ่นน่ะเบิ่งเนี่ย
อะไรนะแม่ ยังอยู่ค่ะท่านยังอยู่
อายุบ่แม่เอาจากโลคะ3 โล 100บ่คะเขาเหลือหอดบ่ล่ะเฮ้ย
เหลือของเขา
โอ้เออเออเอาไปเลยไป เหลืออยู่เฮ้ย <laughs> เหลืองงได้บัดนี้เหลือบ่เฮ้ย
วัดตีก่อนดิถือกระดาษ
เอาอันนี้ตั้งไว้ข้างหน้าแน่
บ่ประเด็นคือ
ถือถุงบ่ล่ะเธอ
เออนั่นแหละมันหน่อยๆก็มู
ไม่เป็นถุงนี่เหรอ
ถือถือ
นั่นล่ะถุงนั่นล่ะ
ถือถือ บ้านแท้สีชมพูนี่ว่า
บาทอยู่เงื่อนจะบอกไกลๆมาส่งเนี่ย
เออบ่ส่งส่งทางไก่ก่อนบ่
ขอจะถ่ายใครพ้นไปชาวบ้านเดี๋ยว
แมนแมนเราต้องส่งทางไก่ก่อนเด้เพราะว่าแบบ ซุปเจ้าว่าข่อยมวนบ่
ได้บอกได้แหม
เออ แล้วขึ้นไปสิบ่
โอ้ปัญหาเออปัญหา
บรรทาบนยัง
ปัญหายังคนหนึ่ง
ยังไผ่ล่ะ
ยังอันเพื่อนตานาจอดบ้านตา
อ๋อนี่เหรอ
แม่ไปมองห้องๆค่ะไปอีก
มองห้องมองเขาว่าหั่นน่ะป้อมเลยร้านค้าไปมันจะมีห้องจะล็อกขึ้นก่อนจะฮอดป้ายบ้านนองกรุง มีห้องมีห้องมันจะลงจากล็อกเห็นไหมมองที่รถมันลงไปนั่น อันนั้นแหละมันเป็นห้อง อย่าไป
เป็นค่อยเนี่ยนะ
เอออย่าไปต่ำซาเล้งเขาเลย
ได้เข้มไหมเขา
เออ อย่าพาจะไป เอออย่าไปต่ำซาเล้งเขาดิ
แย่งเหตุเกิด
แจ้งเหตุแจ้งเหตุ
รถพ่วงชนกัน
เออ
นั่นน่ะ
ต่อหน้า คือมองทางขยะ
มองขยะ
ขยะพูน ขยะพูน ขยะเสาไฟฟ้า
บ้านนี่
นี่
คนอยู่หน้าบ้าน
ของคนยืนอยู่นี่แหละ
ยืนเติมน้ำมันเลย
อ๋อพูดบ่น้ำมันพูดบ่
มามึงนี่
กันหลงทางคือกัน
นี่ค่ะ นี่แหละ
นี่เหรอ
ตัวเป็นๆเรายางย่อม
โอ้นี่บอกพ่อโอ้ เอาดีๆส่งพอดีนค่ะ ครับ
ลูกสาวสุดที่รักสั่งคนนี้ให้ค่ะมารับความรักจากลูกสาว
เซ็กซี่จะตาย เซ็กซี่จะตาย
ไม่ถามว่าเขาที่ดินมาส่งหรือเปล่าจะลืมแล้ว
มันยังบ่พูดหากินจนลืมเบิดละตี
ลืมข้าวเนี่ย
รถมาเดี๋ยวป้อมทางหลัง
เขาวัดเขา
มันเป็นห้อง เออ
เขาคือเกียร์น้องหูแล้ว
มันเป็นหอ เห็นว่าพอเห็นป้ายบ้านหนองกุงปุ๊บเนี่ย มันสิมีนี่บ้านงามๆ3-4หลังอยู่นี่ก็เตรียมเปิดไฟเลี้ยวได้เลยนี่ซ้ายมือนี่เห็นบ่
อามาจำอะไรมาบอก
บ่นี่เด้บ้านหลังนี่งามสุด บ้านครูเกษียณแล้ว เห็นบ่มันสิเลี้ยงๆกันอยู่นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ร้านค้าน่ะก็เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวลงเลยตรงข้ามร้านค้านี่ร้านค้า
อ๋อ บอเราเอาไงถ้าจำสามเหลี่ยมนั่นแหละ
อ๋อ
ประตูโค้งเข้าหมดแล้วค่ะประตูโค้งเข้า
อ๋อเรา อ๋อเราก็เลยอ๋อเราก็เลยเขา
แล้วก็เลยคือเก่า
เบรกว่าทัน
เบรกบ่ทัน
ไปลงสามเหลี่ยม
โอเค ไปค่ะ ว่าเพิ่นปิ้งหยังเนาะคือควันกรุบแท้
ไฟไปเฮือนยาข่อย
บ่ งั้นยาตัวคือควันแท้เฮ้ย
ปีไก่เนี่ย
เออ
เอาหอมแต่
คนดัง
มันเป็นคนดังได้เนาะมื้อนี้เนาะ
คนดัง
ซึ่งเฮาดังกลัว คือสิเอาย้ายมาส่งบ่นี่
นี่แหละ
ไหนร้านนี้ โอ้นี่บ่
เออ
โอ
เฮ้ยเป็นสัง้กะสีแผ่น2 บาทเฮ้ย
ฮะ
2 บาท
เจ้าสิเป็นหยังยาย
สังกะสีแผ่น2 บาท
บ่ต้องเป็นเบียร์ลังได้อยู่ ขวดเบียร์ลัง
มาถ้ากับพัดลมนั่นพัดลมมัน
พัดลมบ่เอาอัน
15 20 บาท
แพงสุดเอาอันแพงสุด
กระดาษเขียนกับ 2บาท
มาขายก็ดินละ
อันไหนก็แม่ อันไหนก็แม่ มาขายทั่ว อะไรกันนี่เด้ว่าซั่น เพิ่นมาให้พ่อใหญ่หั่นเด้ว่าซั่นของเพิ่นโลนึง
เฮ้ยยายเลิศรถหนึ่งเกือบเนาะ
แม่นของเราโลเดียวดิเออ
เออเกือบเนาะ
อ๋อยังอ๋อมาเป็นเพิ่นจ่ายมาแล้ว <laughs> นางเสืออยู่ติ เอาขอบคุณค่ะว่าเป็นเพิ่นจ่ายเหรอเนาะ ว่าเป็นผู้ใดจังใดกับผู้ใด
ไปส่งเราอยู่งาน
ไปส่งเราอยู่งานบ่ฮะ เอาไป เพิ่นเมืองเฮือนแล้ว
อันเพิ่นไอ้เงี้ยหรอบ่
ให้ละเฮ้ยเขาว่าเป็นตัวเอาออกมาแล้วเขาก็นางเสืออยู่เพิ่นก็เออ
ไปทางไหนบัดนี้ฮะ
เลี้ยวไปนี่ค่ะนี่เขา
เลี้ยวไหมเลี้ยวไหม เขาวนจนออกปะ
อันรถหนักคนขายเนี่ยมันเป็นหนักบักตัวดินเด้ หนักคนขาย
เหลืออยู่ประมาณ200โลเอาอยู่บ่แม่
นี่ค่ะนี่กายด้วยนี่
ซอย
ซอยไหนอ้อย
ซอยนี่
นี่ ใครอยู่หรอกเพิ่นยังขับอันนั้นอยู่เข้าหันแล้วแล้ว
เลี้ยวบ่ได้แล้วติ เหลืออีก200โลผู้ใดสิมาเอา
คนเนี่ย
คน หลังใดเฮ้ย หลังใดเฮ้ย
นี่แหละค่ะ
หลังนี้บ่
เออ
โอ้หลังนี้หลังนี้ เราคืนมาแล้วใช่ไหม อนามัยเอ้ามันเข้าสองทางได้เหรอตัวนี้
แม่นประเทศสองทางนี่มีทางเดียว
โอ้ตะกี้มีทางเดียวบัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้เข้าทางนี้ได้เหรอตัวนี้
ไปเลย ไปเลย ยูฮู สุนัขเจ้าสิกัดข่อยบ่เนี่ย แล้วเข้าห้องน้ำบ่เราสิตก
สุนัข